ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำกันทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูอย่างตั้งใจ แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย ดูเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงพอนะครับ อย่าเอาไปตัดสินชีวิตใดๆนะ ที่ต้องย้ำกันทุกครั้งเพราะว่ามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาทุกวันเออเผื่อคนที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะนี่คือการดูดวงโดยรวมโดยกว้างพลังงานรวมไม่สามารถตรงทุกท่านได้นะ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูดวงส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมนะการดูดวงของผมจะเน้นไปที่การดูดวงแบบเปิดไพ่เลือกกองไพ่ Pick a card Pick a Deck นะครับ โดยหลักๆก็จะมีไพ่ให้เลือกสามกอง จุดเริ่มต้นขอให้ทำใจให้เป็นสมาธิก่อน โดยมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธาน แล้วก็พอใจเป็นสมาธิก็เลือกกองไพ่ได้เลยนะครับ กองที่หนึ่งสีเหลืองสมเด็จวัดระฆัง กองที่สองสีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่สามสีแดงหลวงพ่อทันใจนะครับอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้พลังงานตรงและคำตอบตรงใจที่สุด แต่แต่ถ้าเลือกแล้วรู้สึกไม่ตรงให้ลองทำสมาธิใหม่แล้วเลือกกองใหม่ได้เลยไม่ต้องซีเรียสนะครับ อย่างที่บอกว่าดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โอเคครับเมื่อเลือกกองไพ่แล้วก็มาดูกันเลยครับว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกำลังเฝ้าดูคุณเฝ้าห่วงคุณอย่างเงียบๆนะครับผมคุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ The Magician อืม วงการวิชาการครูบาอาจารย์ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ได้หมดเจ็ดถ้วย คุณทำอะไรอยู่ตอนเนี้ยมีเจ็ดถ้วยด้วย เออ สามเหรียญ Temperance เออ คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งวันนี้เราใช้ไพ่ห้าใบรู้เรื่องไม่ต้องเปิดเยอะ คุณกองที่หนึ่งมาขยายความกันนะครับ ตามหน้าไพ่ใครกำลังเฝ้าดูคุณเฝ้าห่วงคุณอยู่เงียบๆมีพลังงานของครูบาอาจารย์และผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องชัดเจนมาก เออ ผู้ใหญ่ในที่นี้บางทีไม่ใช่ผู้ใหญ่แบบผู้ใหญ่มากๆก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นคนที่โตกว่าปีสองปีรุ่นพี่ที่แก่กว่าไม่กี่ปีก็เป็นไปได้เช่นกัน หรือแม้แต่ใครก็ตามที่เป็นรุ่นเดียวกัน หรือครูติวเตอร์ผู้สอนที่ปรึกษาของคุณที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน หรือแม้แต่จะเด็กกว่าคุณก็ได้ เพราะเดี๋ยวนี้การศึกษามันก็พัฒนาขึ้นไม่ได้จำกัดอายุผู้สอนบางทีผู้สอนติวเตอร์อาจารย์ของเราอาจจะเด็กกว่าเราก็ได้อ่าเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นอายุไม่เกี่ยวตัดเรื่องอายุออกไปก่อน แต่เอาว่าสถานะของเขาหรือเธอที่กำลังเฝ้าดูคุณอยู่เงียบๆและเป็นห่วงคุณคือ ครูอาจารย์ของคุณผู้สอนของคุณติวเตอร์ของคุณ หรือที่ปรึกษาของคุณใดๆสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับแวดวงวิชาการและการพัฒนาตัวเองนี่แหละ บางท่านอาจจะเป็นอาจารย์สมัยเรียนมหาวิทยาลัยหรือเปล่าเออ บางทีสมัยเรียนมหาวิทยาลัยมีอาจารย์หนุ่มๆสาวๆวัยไล่เลี่ยกับคุณเออประมาณโตมาด้วยกันแล้วพอเรียนจบออกมาก็ไม่ได้เจอกันอีกแต่คุณกับอาจารย์ของคุณอาจจะยังมีการติดต่อกันบ้างในทางออนไลน์เช่นเป็น friend เป็นเพื่อนกันใน Facebook ติดตาม ไอ จี กันอะไรแบบนี้เออแม้จะเรียนจบมาแล้วแต่คุณกับอาจารย์ของคุณก็ยังติดต่อสื่อสารกันทางโซเชียลมีเดียไม่ได้เจอกันแต่ยังเห็นกันตลอดเวลาเออเห็นความเป็นไปครูอาจารย์ของคุณดังกล่าวผู้ใหญ่ดังกล่าวหรือคนที่เกี่ยวข้องดังกล่าวไปแล้วเนี่ยเขาเฝ้ามองดูคุณด้วยความเป็นห่วงเพราะอะไร ตอนนี้ดูเหมือนคุณทำหลายอย่างในชีวิต คุณจับธุรกิจหลายอย่างหรือเปล่าคุณมีคนคบหลายคนหรือเปล่า คุณใช้ชีวิตสนุกสนานร่าเริงขออนุญาตนะไม่ได้ว่านะเหมือนกับว่าลันลามากมายเที่ยวเที่ยวเที่ยวกินกินกินดื่มดื่มดื่มแบบนี้หรือเปล่าเออบางท่านนะบางท่านนะไม่ได้ว่านะไม่ได้ว่านะบางท่านนะ พฤติกรรมสิ่งที่คุณทำอีเวนต์ของคุณกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่ที่คุณทำและคุณนำเสนอออกสื่อเนี่ยอยู่ในสายตาท่านเหล่านั้นนี่ และท่านเหล่านั้นก็กำลังเฝ้าดูคุณอยู่เงียบๆด้วยความเป็นห่วงว่าคุณจะเอาตัวรอดได้ไหมคุณจะเลือกอะไรผิดๆเข้ามาในชีวิตไหมคุณจะเกิดอันตรายใดๆไหมบางคนปาร์ตี้เยอะเที่ยวเยอะดื่มเยอะลงรูปปาร์ตี้ลงรูปเที่ยว ท่านเหล่านั้นคนเหล่านั้นก็จะเป็นห่วงคุณเฝ้าดูคุณว่าคุณยังปลอดภัยดีอยู่หรือเปล่าจะไปเกิดอุบัติเหตุอะไรไปมีเรื่องมีราวที่ไหนไหมอะไรประมาณนี้อืม ในบางกรณีอ่ะถ้าเป็น คนที่เกี่ยวข้องกันแล้ววัยไล่เลี่ยกันสักหน่อยหรืออย่างที่บอกว่าอายุไม่เกี่ยวอะแหละผมไม่อยากให้สนใจเรื่องอายุเท่าไหร่แต่ความเป็นครูอาจารย์เนี่ยเอาเป็นว่าวุฒิภาวะคุณวุฒิจะสูงกว่าคุณนะ ในบางทีอาจจะมีการแอบชอบกันอยู่ระหว่างเรียนเออ ยกตัวอย่างเช่น คุณไปเรียนพิเศษไปเรียนภาษาไปเรียนดนตรีไปเรียนกีฬาหรือไปเรียนทำอาหารเรียนอะไรก็แล้วแต่เราไปเจอครูเจอติวเตอร์เจอโค้ชที่รุ่นราวคราวเดียววัยใกล้กันหรือวัยไหนก็ได้อาจจะมีการชอบชอบกันอยู่แต่ไม่ได้จีบกันไม่ได้จีบกันมีความรู้สึกที่ดีให้แก่กันแล้วพอเรียนจบแยกย้ายออกมาก็แบบนี้ประมาณนี้ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันยังคงส่องโซเชียลมีเดียซึ่งกันและกันอยู่เออไม่ค่อยได้คุยอะไรกันมากมายแต่ยังเห็นความเคลื่อนไหวกันอยู่คำแนะนำคือ ใช้ชีวิตตามปกติเออ เขาจะห่วงคุณเขาจะส่องคุณเขาจะเฝ้าดูคุณอยู่เงียบๆก็เป็นเรื่องของเขาถือว่าดีที่มีคนเป็นห่วงดีที่มีคนรักคนห่วงนะครับมีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดและอย่างน้อยๆเนี่ยการใช้ชีวิตปกติของคุณเนี่ย ถ้าคุณยังมีความสุขดีอยู่คุณยังลันลาได้อยู่คุณยังทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างสบายๆอยู่สุขภาพดีแข็งแรงคนที่เฝ้าดูคุณอยู่เงียบๆดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เขาก็จะพลอยมีความสุขพลอยยินดีไปด้วย แม้แต่คุณไปมีแฟนไปมีคนรักไปคบหาใครเขาหรือเธอก็จะยินดีกับคุณเงียบๆไม่แสดงตัวอาจจะไม่มากดไลค์ไม่มาคอมเมนต์ใดๆแต่ขอให้รับรู้ไว้เถอะว่าคนลักษณะดังกล่าวเขารับรู้เขาดูอยู่ความเคลื่อนไหวของคุณอยู่ในสายตาเขาและเขารอเฝ้ายินดีกับคุณเขาเป็นห่วงคุณเขาลุ้นให้คุณเจอสิ่งดีๆนะครับคุณกองที่หนึ่งประมาณนี้เป็นกัลยาณมิตรอีกรูปแบบหนึ่งที่เน้นไปทางด้านครูบาอาจารย์คนที่เกี่ยวข้องด้านวิชาการหรือ สมัยเรียนมหาวิทยาลัยสมัยเรียนมัธยมประถมใดๆก็ได้แล้วแต่เรียกว่ารู้จักกันมายาวนานอย่างนี้แล้วกันเออโรงเรียนพิเศษกวดวิชาติวเตอร์ใดๆได้หมดแวดวงดังกล่าวเขามองคุณอยู่เขาห่วงคุณนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อใครกำลังเฝ้าดูคุณอยู่เงียบๆกำลังห่วงคุณอยู่เงียบๆคุณกองที่สองคุณได้ไพ่ สามดาบ Three of Swords ไม่ต้องกลัวดาบอืม สิบถ้วย Ten of Cups Strange แล้วก็แปดดาบ Eight of Swords The Hermit โอเคมาขยายความกันใช้ไพ่ห้าใบรู้เรื่องไม่ต้องเปิดเยอะคุณกองที่สองใครกำลังเฝ้าดูคุณอยู่เงียบๆพลังงานกองนี้ชัดเจนมากตามหน้าไพ่นะครับไม่สามารถตรงทุกท่านนะ เป็นพลังงานของคนเก่าๆแฟนเก่าก็ได้คนที่เคยจีบกันก็ได้คนที่เคยผิดหวังจากกันไปก็ได้คนที่คุณเคยเทเขาหรือเขาเคยเทคุณก็ได้เป็นอะไรสักอย่างที่เคยมีประสบการณ์ปวดใจเสียใจร่วมกันอ่าแต่มันเป็นอดีตไปแล้วปัจจุบันนี้ต่างคนต่างอยู่แล้วแล้วก็มีแนวโน้มว่าเขาเนี่ยเขาก็มีครอบครัวของเขาเออมีชีวิตที่สุขสบายดีคุณก็อาจจะมีครอบครัวของคุณหรือต่างคนต่างจะยังไม่มีครอบครัวได้หมดแต่นี่คือการอ่านตามสิบถ้วยนะเรียกว่าต่างคนต่างมีชีวิตที่ดีเป็นของตัวเองแล้วก็แล้วกันเออไม่ว่าคุณจะยังหมั่นไส้จะเกลียดเขาอยู่ไหมหรือว่าดีกันแล้วปรับความเข้าใจกันแล้วแต่เอาเป็นว่าห่างกันไปแล้ว คนเคยมีประสบการณ์เสียใจร่วมกันดังกล่าวแฟนเก่าเพื่อนเก่ากิ๊กเก่าคนเคยเทคนเคยถูกเทได้หมดทำนองนี้และเขามีชีวิตใหม่แล้วคุณก็มีชีวิตใหม่แล้วแต่เขายังห่วงคุณเสมอ ภาษาคนเคยรักคนเคยชอบคนเคยมีสัมพันธ์ดีๆต่อให้ทะเลาะกันแค่ไหนเลิกกันไปยังไงจบสวยไม่สวยแต่ลึกๆเขาห่วงคุณสายสัมพันธ์มันไม่ได้ขาดเออ ต่อให้เขามีครอบครัวไปแล้วเขาก็จะมองคุณแบบเพื่อนคนหนึ่งคนเคยรักมองแบบเพื่อนคนหนึ่งนะ ตอนนี้คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าดูเขาห่วงคุณจังเลยอ่ะเออเหมือนคุณประสบปัญหาอะไรแล้วคุณอาจจะระบายออกสื่อหรือว่า มีความหม่นหมองเศร้าใจที่เขาสัมผัสได้ทางจิตวิญญาณก็ได้เช่นกันเออหนึ่งนะหนึ่งคือคุณอาจจะใช้โซเชียลมีเดียในการระบายในการปรึกษาคนนั้นคนนี้แล้วข้อความรูปภาพดันไปโผล่ให้เขาเห็นเออหรือเขาเป็นเพื่อนกับคุณเป็น friend กับคุณในโซเชียลมีเดียอยู่แล้วและเขาดูกิจกรรมของคุณเป็นประจำอยู่แล้วก็ได้เช่นกัน น่าจะมีรูปหรือข้อความบางอย่างของคุณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังประสบปัญหาเด้งให้เขาเห็น อืม เขาได้เห็นรูปภาพได้เห็นข้อความอะไรบางอย่างของคุณแล้วล่ะ เออ หรือแม้แต่ถ้าบางคนนิยมไลฟ์สดเวลาไลฟ์เวลาพูดจาออกกล้องเนี่ยคุณดูเศร้าหมองเขาจับสังเกตคุณได้ประมาณนี้เป็นได้ แต่เขาก็ทำได้แค่ดูคุณเงียบๆอืมเพราะเขาก็มีชีวิตของเขาแล้ว บางคนอย่างที่บอกอาจจะมีครอบครัวไปแล้ว เพราะฉะนั้นจะลงมายุ่งอะไรคุณมากก็ไม่ได้ เออ หรือคุณมีครอบครัวแล้วก็ได้เช่นกัน แต่ขอให้รู้ไว้เลยว่าคนลักษณะดังกล่าวนะ ขอให้รู้ไว้เลยว่าคนลักษณะดังกล่าว เขายังเป็นห่วงคุณเสมอ สายสัมพันธ์ที่ดียังไม่ขาด เออ ต่อให้คุณจะรู้สึกไม่ดีต่อกัน ไม่ว่าจะเคลียร์กันได้แล้วหรือไม่ก็ตาม คนลักษณะดังกล่าวเขายังเฝ้ามองดูคุณอยู่เงียบๆด้วยความเป็นห่วง อยู่ในมุมของเขาอยู่ในที่ของเขา บางคนไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้ จะมาบอกเอ้ยไม่เอาฉันหัวร้อนฉันไม่ชอบ ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาอะไรคุณก็ไปจัดการตัวเองได้ ถ้าคุณไม่อยากให้เขายุ่งจริงๆ คุณก็บล็อกเขาไปสิครับ เออ แต่ถ้าเขายังส่องคุณได้ยังเฝ้ามองคุณได้ ก็แปลว่าความสัมพันธ์คุณดีขึ้นแล้วถูกไหมครับเออนะ ไม่สามารถตรงทุกท่านนี่คือการอ่านไปตามหน้าไพ่นะครับ ถ้ารู้สึกว่าไม่ตรงเลย ลองทำสมาธิใหม่แล้วเลือกกองอื่นได้นะครับ ประมาณนี้นี่คือพลังงานของคนที่กำลังเฝ้าดูคุณอยู่เงียบๆเป็นห่วงคุณอยู่เงียบๆคือคนลักษณะดังกล่าวนะครับ ว่างๆก็ส่งกำลังใจไปให้ให้เขาบ้างก็ได้ เออ จิตใจคนเรามันส่งถึงกันได้นะครับทำเป็นเล่นไปตามความเชื่อถ้าคลื่นตรงกันสมาธิตรงกันนะมันส่งส่งความห่วงใยถึงกันได้ มีมิตรดีกว่ามีศัตรู มีคนรักดีกว่ามีคนเกลียด อะไรแล้วไปแล้วก็อภัยให้กันมีแต่จะเสริมบารมีให้คุณเติบโตยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สามกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อ ใครกำลังเฝ้าดูคุณอยู่เงียบๆนะ คุณกองที่สามคุณได้ไพ่หกดาบ Six of Swords อืม Six of Swords อ่า แล้วก็หกไม้เท้า Six of Wands The Fool ความลันลา ความมีความสุขอารมณ์ดีแล้วยังไง ราชินีไม้เท้า Queen of Wands และสามถ้วย เฮ้ยดีดีดี Three of Cups มาขยายความกันคุณกองที่สามตอนนี้ใครกำลังเฝ้าดูคุณอยู่เงียบๆกำลังเป็นห่วงคุณอยู่เงียบๆนะ ต้องบอกว่าเป็นคนในครอบครัวคุณนั่นแหละ มีแนวโน้มจะเป็นคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง อืม คุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยายทำนองนี้ หรือแม้แต่แม่แฟนสำหรับคนที่มีแฟน หรือใครก็แล้วแต่ที่มีความเคารพกันที่คุณเคารพเขา และมีแนวโน้มจะเป็นเพศหญิง อืม หรือแม้กระทั่งคนที่มีจริตเป็นหญิง เอ้าทายอย่างนี้เลย นะ คุณกับเขามีความห่างไกลกัน เป็นไปได้บางท่านบางคนจากบ้านมาเรียนหนังสือมาทำงานอ่าไปต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองต่างจังหวัด หรือจากต่างจังหวัดเข้าเมือง หรือจากอยู่เมืองแล้วไปทำงานต่างจังหวัดสลับกันได้ ประมาณนี้มีการเดินทางไกลเกิดขึ้นแน่นอน ตอนนี้คุณกับเขากลายเป็นคนไกลซึ่งกันและกัน คุณมีเป้าหมายในชีวิตที่ต้องสะสางให้ได้ทำให้สำเร็จตามฝัน เออ แล้วคุณก็มีแนวโน้มจะทำได้ด้วย เพราะคุณเชื่อมั่นในตัวเอง คุณมีความสุขคุณเบิกบานใจ The Fool เป็นตัวแทนของคนมีความสุขคนละลาคนเฮฮาคนมีความคิดสร้างสรรค์ The Fool อย่าไปแปลตรงตัวว่าคนโง่ไม่ได้นะครับ อย่าไปแปลตรงตัว The Fool คือคนฉลาด คนมีความรู้ คนมีความสามารถ คนมีความสุข ประมาณนี้เลยนี่คุณคือ The Fool คุณกำลังมีความสุขในสิ่งที่ทำมีเป้าหมายชัดเจน แต่คนลักษณะดังกล่าว เขาห่วงคุณ เออ เขาเฝ้ามองดูคุณเงียบๆ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่อยากรบกวนคุณหรือเปล่า บางทีคุณแม่คุณเนี่ยอาจจะเป็นคนพูดน้อย บางบ้านนะ บางบ้านไม่สามารถตรงทุกท่าน คุณแม่ที่เป็นคนพูดน้อย เฝ้าดูแล้วก็เน้นปฏิบัติให้อย่างเดียว บางทีมีเรื่องดีใจก็ไม่พูด เสียใจก็ไม่พูด ห่วงก็ไม่พูด ผู้ใหญ่หลายท่านเป็นลักษณะดังนี้นะครับ อืม คุณแม่คุณน้าคุณป้าคุณย่าคุณยายได้หมดญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงดังกล่าว หรือคนที่มีจริตเป็นผู้หญิงก็ได้ เออ โดดเด่นมากที่ห่วงคุณมาก กรณีนี้ถ้าถามว่าแล้วคุณพ่อล่ะห่วงไหมคุณพ่อห่วงหนูไหมคุณพ่อห่วงผมไหมพลังงานผู้ชายไม่เด่น แต่ก็ถ้าเป็นครอบครัวเดียวกันก็ห่วงหมดนั่นแหละ แต่ว่าคุณแม่จะห่วงเป็นพิเศษ เออ คุณแม่คุณน้าคุณป้าคุณยายจะห่วงเป็นพิเศษอะไรแบบนี้ แม้แต่พี่สาวพี่สาวน้องสาวก็ได้ เออ บางทีอายุไม่จำเป็นต้องมากกว่า พี่สาวน้องสาวก็ได้ เพราะว่าบางทีน้องสาวคุณอาจจะมีวุฒิภาวะโตกว่าคุณ เออ คุณกำลังลันล้าลันลาอยู่แล้วน้องสาวพี่สาวคุณห่วงก็ได้เช่นกันประมาณนี้ ตอนเนี้ยบุคคลดังกล่าวเขาห่วงคุณเพราะว่าเขามองว่าคุณน่าจะเติบโตได้มากกว่านี้ หรือกรณีที่สองคุณกำลังใจจดใจจ่อกับการพัฒนาตัวเองมากจนไม่เป็นอันทำอย่างอื่น เออนะ การสื่อสารระหว่างคุณกับเขาอาจจะลดน้อยถอยลงทำให้ดูห่างเหิน ถ้าเป็นคุณแม่คุณคุณแม่คุณอาจจะเริ่มน้อยใจที่คุณโทรหาน้อยลงหรือเปล่า เออ ประมาณนี้ลองสังเกตตัวเองนะครับ ลองไปเช็คดูว่าตรงไม่ตรง ถ้ารู้สึกไม่ตรงลองทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้ ถ้าตรงดูไว้เป็นแนวทางนะคำทำนายผมไม่สามารถครอบงำชีวิตคุณได้ แต่ใช้เป็นแนวทางได้อย่างที่บอกเสมอนะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าคุณจะเอาตัวรอดได้ คุณยึดมั่นเชื่อมั่นในความสามารถของคุณและเป้าหมายของคุณและในที่สุดคุณจะมีความสุข คุณจะประสบความสำเร็จ ต่อให้ตอนนี้คนรอบข้างของคุณ คนลักษณะดังกล่าว คุณแม่คุณญาติคุณพี่สาวน้องสาวคุณใครก็แล้วแต่ที่กำลังลุ้นคุณอยู่กำลังเฝ้าดูคุณอยู่เงียบๆเนี่ยนะ ไม่สามารถออกความเห็นอะไรได้ หรือว่าไม่ได้ไม่ได้แสดงออกความห่วงใยอะไรมากมาย แต่ขอให้รู้ไว้เลยว่า ทุกๆคนกำลังจะมีความสุขกับคุณในอนาคต จะมีความยินดีเกิดขึ้น สิ่งที่คุณคาดหวังเป้าหมายของคุณจะประสบความสำเร็จ แล้วทุกคนที่ห่วงคุณอยู่ ทุกคนที่เฝ้าดูคุณอยู่เงียบๆตอนนี้จะโล่งอกจะได้ดีใจร่วมกัน จะได้มีความยินดีร่วมกันเกิดขึ้น เอาคอยดู นะ คุณไม่ต้องกังวลว่าท่านเหล่านั้นที่เป็นห่วงคุณจะรู้สึกยังไงตอนนี้ ทุกคนมีความเป็นห่วงกันห้ามกันไม่ได้ แต่ในที่สุดคุณจะประสบความสำเร็จแล้วความสำเร็จของคุณจะทำให้ทุกท่านที่ดังกล่าวไปแล้ว มีความสุขร่วมกันนี่ฟันธงให้อย่างนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นตั้งใจทำหน้าที่ตัวเองต่อไปอย่าวอกแวกอย่าเป๋อย่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มุ่งตรงหาเป้าหมายเลยเออ แล้วอย่าหวังทางลัดขอเตือนอีกเพิ่มอีกนิดนึงเอออย่าหวังทางลัด ให้ทำไปตามขั้นตอน คุณไม่เหมาะกับทางลัด คุณเหมาะกับการทำทุกอย่างไปตามขั้นตอนนะครับ เอออย่าข้ามขั้น ค่อยๆโตทีละขั้น แล้วจะดีเองอย่างมั่นคงถาวรสืบเนื่องยาวนานตลอดไปสาธุอ้าวว่าไปนั่นจริง ๆ ไม่ได้พูดเล่นอันนี้หยอกเล่นแต่เป็นเรื่องจริง คุณจะประสบความสำเร็จแล้วคนที่เฝ้าดูคุณอยู่เงียบๆดังกล่าว เขาจะได้ยินดีกับคุณอย่างทั่วหน้า เป็นกำลังใจให้และแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยคนนะครับผม โอเคครับ